งานกันนะคะคุณเชอร์กับคุณนิสาทำไมม่อนเห็นว่าความรักของเราเป็นไปได้แล้วบอกยาหรือยังเพราะตัวมีแฟนเป็นผู้หญิงอะความสัมพันธ์ของเธอกับคุณสามัมนเป็นความรักเหรอออกไปจากชีวิตของคุณสาหลานฉันซะเราจะผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เราสัญญา มาหาย่าได้แล้วเหรอสาม,มีเรื่องจะพูดกับย่าค่ะงั้นเราก็ใจตรงกันย่าก็มีเรื่องจะคุยกับสามเหมือนกัน แบบนี้เป็นคนที่คลั่งรักใครขึ้นมาแต่เป็นเธอที่ทำให้ทุกเวลาที่เดินช้ากลับมุนเร็วกว่าเดิมโอ้เธอคุณความสดใสบวกวิ่งในใจฉันละโบยบินอยู่ข้างในนี้ทุกเวลาเธอมัวแต่เป็นนั้นต้องบอกเลยนะอยู่ด้วยกันไปน,น,นานๆจะได้ไหม คนนี้ที่เข้ามาในหัวใจเป็นเหมือนดึงความสดใสอ้เธอคือคนคนนั้นที่ทำให้ฉันมีความสุขเลอกเดินต้องเธอคนเดียวคนนี้ที่ทำให้คืนและวันของฉันเป็นดังของฝัน Please marry แอนสาขอพูดก่อนนะคะเกลิกได้เลือกแต่งงานมาแล้ว สามไม่อยากแต่งงานกับเกลิกค่ะไม่ได้นี่สามฟังย่านะการที่สามแต่งงานกับเกลิกสามจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีชีวิตที่เพียรพร้อมย่าเห็นเกลิกมานานเขารักสามมากยังไงเขาก็ไม่มีวันทำให้สามเสียใจแน่นอน สำเป็นเด็กดีกับย่ามาตลอดย่าให้สามไปซ้ายสามก็ไปย่าให้สามไปขวาสามก็ยอมที่สามยอมทำทุกอย่างเพราะสามหลักย่านะคะแล้วย่าล่ะคะก็เพราะย่ารักสามไงย่าถึงที่ทำแบบนี้ถ้าย่ารักสาม ทำไมย่าไม่ฟังในสิ่งที่สามขอบ้างคะก็เพราะว่าสิ่งที่สามต้องการมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ไงย่าไม่อยากให้สามเสียหายแต่งงานกับเกลือซะแล้วลืมไปเลยว่าครั้งหนึ่งเคยมีเรื่องบ้าๆแบบนี้มันเกิดขึ้นในชีวิตของสามการได้รักกับม่อนมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสามแล้วนะคะย่าย่าปล่อยให้สามได้เลือกชีวิตของสมเองได้ไหมคะ นี่สมจะขัดใจย่าเหรอไหนบอกว่าจะทำตามสัญญาไงก็ถ้าสามไม่ทำตัวผิดเพศย่าก็ไม่เลี่ยงให้สามทำแบบนี้หรอกเที่ยบังคับสามเพราะย่าหลับไม่ได้ที่สามเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะนี่คือย่ารักสามหรอ,หรอคะย่าหยุดทำลายชีวิตสามเหมือนที่ทำกับพี่หนึ่งและพี่สองสักทีเถอะค่ะสาม รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมานี่สามจะทิ้งย่าไปเหมือนสองอีกคนเหรอคนสองคนมันจะรักกนันไม่เกี่ยวกับเพศหรอกนะคะนี่สองขัดใจย่ากล้าทําให้ย่าผิดหวังอีกคนเหรอก็เพราะคุณย่าเป็นอย่างนี้ไงคะคนหนึ่งเขาถึงได้หนีไปอะ่ะุย่าค่ะ หลไอ้ฮัลโหว่าไงสองสองไม่ไหวแล้วไอ้ใจเย็นๆนะสองเป็นอะไรจะให้ใจเย็นยังไ,ไงอะไอ้อนน์พย่าทำกับสองเหมือนสองไม่ใช่คนต้อไปจากที่นี่กันเอไอ้ไปที่ไหนก็ได้แต่ทำแบบนั้นย่าสองจะสองไม่สนแล้วไอ้ ้องไม่รู้จะไปไหนแล้ว้องไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว <c oughs> เดีสองไมหานะเราสองกันนะ ได,ได้ยังคะญาติคุณสองหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะคุณหมอมีอะไรหรือเปล่าคะคือตอนนี้คนไข้มีภาวะเนื้อเยื่อเพราะออกซิเจนคะ่ะแต่สิ่งสําคัญตอนนี้ที่หมอต้องการทําคือการเปิดหน้าท้องเพื่อหยุดเลือดฉุดเฉินคะ่ะสําคัญกว่านั้นคือหมอต้องการให้ญาติมาเซ็นยินยอมตอนนี้ไม่มีใครมาเลยคะ่ะหนูเป็นแฟนของเขาหนูขอเซ็นได้ไหมคะคือหมอเข้าใจและหมอต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ตามกฎแล้วมันไม่ได้จริงๆยังไงก็ต้องรอญาติช่วยตามญาติให้ด้วยนะคะ พี่ไอคะ่ะพี่สองเป็นไงบ้างคะอยู่ไหนคะพี่สองอยู่ไหนคะตอนนี้อยู่ในหอไอซียูเธอใช่ไหมคนที่สองคบอยู่เพราะเธอ สองถึงได้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ย่าคะอย่าพ่งเป็นอะไรกันตอนนี้เลยค่ะอย่ายยอะดูพี่สองก่อนเะคะ่ะฉันเลี้ยงหลานของฉันมาดีๆถ้าเธอไม่แอบมาคบกับสองสองก็ต้องไม่เจ็บตัวแบบนี้หรอกไอ้ขอโทอน่อนคุณย่าไอ้อนทษไอ้ก็ไม่อยากให้สองมาเจ็บตัวแบบนี้เหมือนกันถ้าเป็นไปได้ไอ้ก็อยากเจ็บแทนสองค่ะตอนนี้เธอก็พูดได้สิ ถ้าหลานฉันเป็นอะไรหนักขึ้นมาฉันจะเล่นงานเธอให้หนักเลยเธอจะไม่มีชีวิตที่สุขสบายอีกแน่ยาคนไข้เหรอหมอคะหลานฉันเป็นยังไงบ้างคะยาคนไข้นะคะค่ะคือคนไข้เสียเลือดมากทำให้เกิดอาการช็อกหมอไม่สามารถยื้อชีวิตคนไข้ได้ แล้วไงว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วสาใจแล้วยังที่ทำที่สองตายสาใจแล้วยังสองไม่เชื่อยางถ้าสองเชื่อฟังญาเรื่องเลวร้ายแบบนั้นก็คงไม่เกิดขึ้น ย่าต้องเสียหลานสุดที่รักของย่าไปเพราะคนที่ไม่เหมาะสมแล้วสามคิดว่าย่าจะยอมเสียสามไปอีกคนเหรอสามไม่เป็นแบบนั้นหรอกคะ่ะสามแค่ขอหลักกับม่อนสามไม่ได้จะทิ้งย่านี่คะ่ะที่ย่าอยากให้สามแต่งงานกับเกิกเพราะวันหนึ่งถ้าไม่มีย่าอยู่บนโลกนี้แล้วแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับสามคนที่จะช่วยสามได้ก็คือเกลิกคู่ชีวิตของสาม เด็กม่อนนั่นนะ่ะมันรักษาชีวิตของสามไว้ไม่ได้หรอกสามต้องยอมรับความจริงนะว่ากฎหมายของประเทศเรายังไม่รองรับเรื่องแบบนี้เลยแล้วสามจะให้ย่ายอมรับได้ยังไงย่าดูแลปกป้องสามมาตั้งแต่เกิดย่าผิดเหรอที่กำลังปกป้องสามอยู่เชื่อย่าเถอะย่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้สามเสมอ ย่าทำเพื่อสามมาตลอดชีวิตขนาดนี้สามก็ควรจะทำอะไรเพื่อย่าบ้าง ไม่มีย่าอยู่บนโลกนี้แล้วแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับ3คนที่จะช่วยสามได้ก็คือเกิกคู่ชีวิตของสามเด็กม่อนนั่นน่ะมันรักษาชีวิตของสามไว้ไม่ได้หรอกสามต้องยอมรับความจริงนะว่ากฎหมายของประเทศเรายังไม่รองรับเรื่องแบบนี้เลยแล้วสามจะให้ย่ายอมรับได้ยังไงย่าทำเพื่อสาม,มาตลอดชีวิตขนาดนี้สามก็ควรจะทำอะไรเพื่อย่าบ้าง อันนี้เราให้ของเราเส้นหนึ่งของตัวเส้นหนึ่งเราใส่ให้ใส่จันใส่คู่กันน่ารักเมื่อกี้ตรวอธิษฐานว่าอะไรม่อนขอให้สิ่งที่ม่อนทำเป็นสิ่งที่ถูกแต่งงานกันนะคะ คุณเชอกับคุณนิสาทำไมม่นเห็นว่าความรักของเราเป็นไปได้เราขอให้สิ่งที่ตัวเลือกสิ่งที่ตัวอธิษฐานเป็นเรื่องจริง ขอโทษนะม่อน้รงขอ้รงขอโทษอีหยอยมันทำนี้ก็ไม่ถูกป่าวะหายไปตั้งสองวันแถมไม่ติดต่อม่อนมานเลยไม่เป็นแฟนภาษาอะไรวะมึง จิม๋มลุใจเย็นๆก่อนมีบ้านมอนไม่ใช่บ้านมึงมึงไม่เกรงใจเขามึงเกรงใจพ่อแม่เขาข้างบนด้วยแต่หรือว่าอี่หยอยมันจะโดนหมอบญาล็อกตัวไปวะเพราะว่ากูก็ไม่เห็นว่ามันเข้าออฟฟิศนะมึงฮ้ยห,หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสาวพี่ฮะลุงไอจิ๋มมันหิวน้ำอะไปเอาน้ำให้หน่อยได้ปะอ่เอเฮียนาแต่กูว่านะถ้าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมันก็ไม่แปลกเป่าวะ การที่อีหย่อยนะมันเดินเข้าไปบอกหม่อมยาเรื่องมอนเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากนะกูว่านะเคลียร์เป็นชาติอ่ะยังไงก็ไม่จบนอกจาอย่างหม่อมยามึงก็รู้ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะมอนมอนน่ะไม่รู้อะไรนี่คิดดูนะขนาดพวกพี่สามคนอนะ่ะเป็นเพื่อนสนิทของอีหย,ย่อยร่ำรวยดูดีมีชาติตระกูลหม่อมย,าอย่ายังรังเกียจเลย พี่นะสงสารมันขนาดความสุขเล็กๆน้อยๆของมันเนี่ยหม่อมย่ายังพากไปเลยตระกูลสูงส่งดูดีอะไรแน่ๆนะพี่บอกเลยนะเรื่องจริงอะโหดร้ายมากคุณสารไม่เคยบอกอไลม่อนเลยนะคะยังมีอะไรที่ม่อนยังไม่รู้อีกไหมคะมีดิม่อนก็ขนาดคุณหนึ่งอะพี่สาวคนโตอะเพอร์เฟกจัดๆขนาดนั้นอะยังหนีคุมถุงชนแล้วก็ตัดขาดหม่อมย่าไปเลยนะ ส่วนคุนสองอะ่ะก็เลือกอะไรให้ชีวิตตัวเองไม่ได้เลยอะ่ะเราตั้งแต่คบผู้หญิงอะ่ะหม่อมย่าก็แอนตี้ไปเลยอะ่ะขนาดคุณสองโดนรถชนตายอะ่ะหม่อมย,าอย่ายังโทษเป็นความผิดของแฟนคุนสองเลยนี่แต่ว่าตั้งแต่มันเจอมอนเนี่ยนะจากเด็กดีที่เชื่อฟังหม่อมยา่าหม่อมย่าให้ไปซ้ายก็ไปให้ไปขวาก็ไปก็เปลี่ยนไปเนาะมึงดูมีชีวิตชีวามากขึ้นสดใสมากขึ้นแถมยังกล้าเปิดเผยกับทุกคนอีกว่าชอบผู้หญิง แล้วอย่างนี้เราต้องทำอะไรต่อไปอ่ะคะอพี่ว่าสิ่งที่พต้องทำต่อคือไปหยิบผลไม้ให้ลูกจิก๋มมาหน่อยนะปะพี่จิ๋มลูกอยากกินผลไม้แล้วคะ่ะจ้ะได้ไม่เอาลูกไปอ้างตลอดมเหมอนกันหละจริงๆพวกพี่ก็อยากรู้นะว่าตั้งแต่ที่มอนเข้ามาในชีวิตที่สามอะ่ะ อี่สามมันจะกล้าทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างหรือเปล่า มอน3สามเป็นยังไงบ้างเป็นอะไรหรือเปล่าเข้าข้างในก่อนสิมีเรื่องจะคุยด,ด้วยเราต้องแต่งงานกับเกิร เพราะเราต้องทำในสิ่งที่เราต้องการเรารู้ว่าตัวเจ็บปวดมากเราก็เจ็บปวดไม่น้อยเลย้เป hey, um ็นสชมพู